เดี๋ยวสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องสบายสบาย Channel มื้อนี้ก็ อายหาครับมื้อนี้อายได้ปลามาครับ ก็มาเบิ่งกันครับมื้อนี้มีช่อง Jack and Family มาร่วมแจมน้ำครับ เพื่อนได้ปลาปลาหยังก็เฮืออาย
ตะโกก
ปลาจุกปลาตะกูปลาตะกูครับ
ปลาตะโกกปลาตะโกกใส่โซ่นะครับโซ่เนี่ย
นี่
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยครับผม
พอได้ปนพอได้อันนี้ครับผม
พอได้ปน
ตามกรอบกลัว
ถามครอบครัว อันผู้เสือเหลืองๆนี่ได้หยังมาครับ
กันผมผมเซ็ตปลาหน่อยครับ
เห็ดปลาน้อยเห็ดปลาแหลก
ครับผม ผู้เพิ่นผู้เพิ่นเซ็ตปลาใหญ่
ว่า
โอ้บ่ขนาดนั้น
โอ้ เออ มื้อนี้มีสองเมนูครับ มี สับลาบกับ หัว ก้างเอาไปต้มสดน้ำครับ เดี๋ยวรอเบิ่ง วิธีการเฮ็ดต่อไปครับผมสวัสดีครับพี่แจ๊ค
แจ๋วแจ๋ว
เอาละครับ
ตัวนี้ก็ประมาณโลสองครับ
มื้อนี้โลสองอันนี้คั่วครับ เตรียมแล่สับลาบกับต้มครับมื้อนี้ น้ำอันนี้พอคั่ว มาจากช่อง Jack and Family ครับมื้อนี้คั่วปลา ทาคั่วเกล็ดอุ้ย
ล้างถ้วย เออล้างถ้วยล้างจานโดยช่องแม่มณีมัก
อู้งามแฮงว่ะ อู้
เลี้ยวเลยแหละตัวนี้นี่
งามงามงาม
ตัวนี้ก็สู้กันโดนเติมครับ
สู่อยู่สามมื้อ สามมื้อสามคืน
บอกไอ้
เมียบ่ให้เข้าบ้าน
เมียไหวกับบ้านอยู่นี่เมีย
คนแลนเปี้ยวป้าขึ้น คนแลนเปี้ยวป้าขึ้นให้แลนทางใกล้เลย
<laughs> เออ เดินทางไกล
ไอ้
หน้าคนละฝั่ง
ครับผม วันนี้ มาแล่ป้าครับวันนี้ หาซับลาบ มาแล่ป้าแล่ป้า แล่เนื้อป้าก่อน บรรยากาศ
โอ้มืออื่นถ้าอยากได้บรรยากาศอยู่อยู่หุ่น
เนาะ
บ่เห็น
เป็นหยังดอก
อะเด้อครับบานนี่ เชฟแล่ปลา
เราแล้วเรื่องติดแล้ว
ทางนี้แล่ปลาเบิ่งชิเบิ่ง เอ้ย
อันนี้หนึ่งหนึ่งเขาเป่าไฟ
แก่ บึงบึงบึงแก่สบายสบายจุดเตาครับผม
จุดเตา ทานแต่ไหนคือแตกข้างแท้ลูกพี่
ของแท้
ทำไมพยุง
ฮะ
อันหนึ่ง
ไปส่งเห็ดอยู่อสวทแล้ว
เอ้ย มื้อนี้มากิน
ต้มปลาต้มปลา
ต้ม
ต้มกับลาบ
หัวปลาเด้อครับเด้อ บายเชฟเอิร์ธ ดังไฟโดยเชฟแจ้
ที่เหลือ
ที่เหลือ
อ๋อตอนนี้ก็ซับทาซับ ฟักลาบ ถาเบิ้ง ต่อไป โอเค
เปิดประตูใหม่เลยเอิร์ธ
เอาขยำมานอตัน
เนโต้อย่างดีเลยนี่ ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิล เอาประหารในแลนด์หลวง
ให้เสียงภาษาไทยโดย
เอ้ยยมเดี๋ยวนี้
ต้มแล้วแล้วครับใส่ผักมัน
ยาเด้อคอยท้องอืดท้องเฟ้ออยู่ บอบอบอแก้
นี่เด็กแกทองอยู่
ใส่ผักอืม
ท้องอืดบอคอยกินโทนิกท้องอืด บอแก้ได้ทุกอย่าง บอบ่ได้แก้ดอก แก้แก้ บอ
ลาบป้าครับ
เห็นว่า
กำลัง ล้วนล้วนป้าล้วนป้า อ่ะ
ต้นมะนาวแม่
โอเค ง่ายวันนี้
ใส่ข้าวคั่วก่อนมันสิอันนั้นมันสิอุ่นเลย
ใส่ผงนัวผงนัวครับผงนัว
เม็ดเขาไม่ได้เอาเม็ดเนาะ
จุดอยู่ในห้อง
โอเคให้
เอา ใส่พัดลมมา หันพัดลมมา ทำไมพัดลมมันยังไม่เย็นวะ ลวกแล้วนะเธอ ตัดเสร็จแล้วบ่ นะ ตัดเสร็จแล้วบ่ ไม่ได้ตัดเด้อ
มาแล้วครับวันนี้ผู้ซิมผู้ซิม ผู้ซิมลาบปลาครับ เนื้อกระต่าย
เอ้ยนัวได้ได้ใจเลยครับ
อ้าว
โอ้ยแซ่บอีหลี
เออ
การันตีครับ
เออ
นี่ของแท้เชฟเอิร์ธ
ต้มอ้าวต้มต้มต้มมาเลย
อ่ะต้มนะครับ เอาสดแบบญี่ปุ่นมา
เอ้ยสดญี่ปุ่น
สำลักกัน
โอ้ยแซ่บครับ
เออ
โอ้ยลองคอแบบ ฮ้อนๆสุดยอดครับ
เออ โอเคครับขอบคุณครับกินข้าวแรงมานี่